อ่า นี่ก็ อืม ตอนเนี้ย
สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันจะทำให้ผมเนี่ยเหมือนกับติดนิสัยคือผมคุยกับคนตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูง
อืม
ยันคนสวนยามแม่บ้านอะไรเงี้ยผมคุยหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับผมชอบชอบไปนั่งคุยโดยเฉพาะแบบปกติสมมติต้องไปพักโรงแรมหรูเนี่ยบางทีผมไม่ไม่ได้นอนในโรงแรมสักเท่าไหร่ผมลงไปลงไปห้องอาหารของคนงานอะไรเงี้ยไปนั่งกินข้าวกับเขาอะไรเงี้ย
อา เออ
คราวนี้เนี่ยเอ่อผมได้เรื่องนี้มาจากน้องคนหนึ่งที่เขาฝึกงานนะครับเขาไปฝึกงานแล้วก็ตกดึกผมก็ไปนั่งริมทะเล
ครับ
นะครับแล้วเห็นเด็กๆก็นึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวถามไปถามมาอ๋อเป็นน้องมาฝึกงานที่โรงแรม
อืม
ก็เลยมานั่งคุยกันแล้วก็เอ่องานอดิเรกผมเมื่อก่อนสมัยหนุ่มๆกว่านี้นอกจากวาดภาพคือผมชอบเดินป่า
ครับ
อ่าผมชอบไปเที่ยวป่าชอบปีนเขาชอบไปพิชิตยอดเขายากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
คุยไปคุยมาก็ถูกใจครับน้องคนนี้เป็นเป็นน้องผู้หญิงเป็นทอมทอม
ครับ
นะครับแล้วก็มีลักษณะแบบเพื่อชีวิตเนี่ยออกแนวเพื่อชีวิตนะครับแล้วก็คุยสนุกดีมันดีนะเขาก็เลยบอกคุยไปคุยมาเนอะพอตกกลางคืนริมทะเลมันจะพ้นไม่กี่เรื่องหรอกแล้วตอนนั้นที่ผมไปมันเพิ่งมีมันก็มีเหตุสึนามิไปไม่ถึงปีด้วย
อืม ครับ เออ
นะครับแต่เรื่องที่เขาเล่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่ตรงนั้นแต่เกี่ยวกับครั้งหนึ่งที่เขาเคยมีประสบการณ์ในการไปเข้าค่ายอาสานะที่ใช้คำว่าเป็นหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่งนะฮะ
อืม ครับ
หมู่บ้านชายขอบนะครับแต่ว่าก็ตอนนั้นนะครับเออนานแล้วผมจำปีพศไม่ได้แล้วแหละนะครับน้องน้องเขาอยู่ในกลุ่มที่เอ่อมีมีก๊วนนะฮะมีก๊วนของเขาเนี่ยสี่คน
อืม ๆ ครับ
เป็นเป็นเหมือนกับเพื่อนในกลุ่มนะครับ
อืม
ก็ชื่อจะคล้องจองกันน้องคนนี้ชื่อน้องเกด
ครับ
นะครับน้องเกดน้องเกดกับน้องกิ๊ฟน้องเกดกับกิ๊ฟนี่เขาเหมือนเป็นญาติญาติกันห่างๆนะครับ
อืม
เกดกิ๊ฟนะฮะเป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าน้องเกดเป็นทอมทอมหน่อย แล้วก็มีผู้ชายชื่อจิ๊บกับโจ้
อืม
จิ๊บกับโจ้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นญาติกัน
ครับ
แต่ว่าชื่อมันดันมาคล้องจองกันสี่คน
พี่เขยเบอร์มือถือของคุณใช้มานานแค่ไหนแล้ว
เกือบหนึ่งปีแล้ว มีอะไร
งั้นรีบคลิกด้านล่างสมัครดูสิรับสูงสุดหนึ่งแสนบาท
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารสุนัขคานิว่า คนว่าใช่ หมาก็ชอบ คุณแนนมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตอนคุณแนนพาเพื่อนๆชาวเกาหลีไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แล้วก็ได้เจอเรื่องแปลกๆชวนหลอนในที่พักครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักห้าปีที่ผ่านมา พาเพื่อนเกาหลีเจอผีญี่ปุ่น มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรก กับสายของคุณแนนกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณแนนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่แถวปุณณวิถีค่ะพี่แจ๊ค
ปุณณวิถีร้อนไหมร้อนดิ
พี่แจ๊คเท้าหนูเปื่อยเลยนะ
โอ้โห ทำไมอ่ะ
ร้อนมาก
มันร้อนจนเท้าเปื่อยนี่คือเราไปไปไป
เพื่อนๆชื่นชอบการไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้างไหมครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ชื่นชอบการไปเที่ยวที่ต่างประเทศนั้น ก็คงมีประเทศในดวงใจหนึ่งประเทศนั้นก็คือญี่ปุ่น ด้วยเพราะความที่เป็นประเทศที่มีความเป็นระเบียบ สวยงาม บรรยากาศต่างๆมันดูดีมากๆครับ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าประเทศที่สวยงามแบบนี้จะมีเรื่องน่ากลัวซ่อนอยู่ด้วย นั่นคือเรื่องราวหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดไลค์กันแล้ว เราไปฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากคุณน็อตนะครับ คุณน็อตเล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ ตัวของคุณน็อตเองมีเพื่อนคนญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่ง เพื่อนคนนี้ชื่อว่าซาโตะซังครับ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานมากครับ ซาโตะซังเองก็เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยพักหนึ่ง ทำให้พอที่จะพูดภาษาไทยได้ดีเลยละครับ ในตอนนั้นคุณน็อตจำได้ว่าเป็นปี สองพันแปด ครับ เป็นช่วงโอลิมปิกที่ปักกิ่งพอดี ซาโต้ซังไม่รู้ว่าคิดยังไงนะครับ ได้ชักชวนคุณน็อตให้ไปเที่ยวบ้านของตัวเองที่โอซาก้า และด้วยความที่ตัวคุณน็อตเองก็เคยไปอยู่โอซาก้ามาก่อน ทำให้คุณน็อตคิดถึงความหลัง เหมือนได้กลับบ้านอะไรประมาณนั้นเลยครับ ในรอบนั้นซาโต้ใช้คำว่า เดี๋ยวเขาจะยัดเยียดความสุขให้คุณน็อตเลย นั่นหมายความว่าคุณน็อตไปเที่ยวนี้ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเลยครับ ไปฟรี อยู่ฟรี ซาโต้ซังจะออกให้ทุกอย่าง เมื่อได้รับข้อเสนอแบบนี้แล้วมันก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับ คุณน็อตก็เลยตอบตกลง จนถึงวันเดินทางทั้งคู่ก็เดินทางไปถึงที่ญี่ปุ่นครับ พอไปถึงทั้งสองคนก็พากันเที่ยวตามสถานที่หลักๆกันนะครับ ที่นักท่องเที่ยวต่างๆชอบไปเที่ยวกัน เรียกได้ว่าซาโต้ซังเนี่ยจัดหาให้ทุกอย่างเลย พอตกช่วงเย็นซาโต้ได้บอกกับทางคุณน็อตว่า ในคืนนี้ตัวเขาเองจะพาคุณน็อตไปนอนที่โรงแรมเรียวกังครับ ซึ่งที่ด้านหลังของโรงแรมแห่งนี้จะมีธารน้ำร้อนสามารถแช่ได้ให้บรรยากาศที่ดีมากๆ ผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรงแรมเรียวกังกันสักนิดหนึ่งนะครับ โรงแรมเรียวกังเนี่ยเป็นโรงแรมแบบย้อนยุคของประเทศญี่ปุ่น จะให้อารมณ์เหมือนเราเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตในบ้านยุคเก่า นั่งกับพื้นนอนกับพื้น มีพนักงานคอยมาจัดเตรียมทุกอย่างให้ ตั้งแต่เรื่องกินไปจนถึงการเตรียมที่หลับที่นอน ซึ่งโรงแรมแบบนี้มันไม่ใช่ราคาเบาๆเลยนะครับ จัดอยู่ในราคาที่สูงมากพอสมควรเลย ซาโตะสั่งบอกว่าโรงแรมเนี้ยอยู่ค่อนข้างจะไกลครับ ต้องออกจากตัวเมืองไปสักหน่อย ตัวคุณน็อตเองก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นของฟรียังไงก็ได้อยู่แล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางออกจากตัวโอซาก้าครับ ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมงได้ หลังจากที่ตัดออกจากถนนใหญ่ ถนนในตอนนี้ก็เป็นถนนเส้นเล็กๆนะครับ สองข้างทางก็เป็นต้นไม้ขึ้นเต็มไปหมด เส้นทางนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ด้านในภูเขา ไม่นานก็ได้ขับเข้ามาถึงตัวโรงแรมเรียวกังครับ แต่พอลงจากรถถึงหน้าโรงแรมแล้ว คุณน็อตก็มีอาการอึ้งไปเลย เพราะว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ ที่พักในคืนนี้ของตัวเองเป็นบ้านที่ดูเก่ามากๆครับ รูปแบบโบราณ เป็นบ้านแบบญี่ปุ่นสองชั้น บรรยากาศรอบๆเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยวและมืดมากๆ ที่จอดรถตอนนั้นไม่มีรถคันอื่นเลยนะครับ มีเพียงแค่รถของซาโต้เพียงแค่คันเดียว ในตอนนั้นด้วยเดือนธันวาก็จะเริ่มมีหิมะตกอยู่บ้าง ทำให้บรรยากาศค่อนข้างจะน่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีก เมื่อคุณน็อตลงจากรถก็พยายามจะหยิบกระเป๋าบนรถเนี่ยลงมาด้วย แต่ซาโต้เนี่ยได้ห้ามไว้ครับ บอกว่าไม่ต้องเอากระเป๋าใบใหญ่ลงไปหรอก เอาไปเพียงแค่เป้ก็พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปอาบน้ำอยู่ดี ทั้งคู่เดินเข้าไปในบ้าน และได้พบเข้ากับคุณลุงท่านหนึ่งครับ ซึ่งดูแล้วคุณลุงท่านนี้น่าจะเป็นเจ้าของอย่างแน่นอน ซาโต้เองได้คุยกับคุณลุงท่านนั้นนะครับ แล้วก็ทำท่าทำทางเหมือนสั่งอะไรอยู่สักอย่าง จากนั้นก็หันมาบอกกับคุณน็อตว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ เสร็จแล้วก็เอามือดันคุณน็อตให้เข้าไปด้านใน แล้วซาโต้ก็เดินออกไปเลยครับ คุณน็อตได้แต่งงว่าทำไมถึงไม่เข้ามาพักด้วยกัน แต่ในชั่วโมงนั้นด้วยความที่คุณน็อตไม่มีทางเลือกมากนักครับ ทำให้จำเป็นต้องเข้าไปที่ด้านใน คุณลุงเองได้สั่งให้น้องคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นลูกชายของเขาเนี่ย พาคุณน็อตขึ้นไปที่บนห้องครับ ผู้ชายคนนั้นก็ได้เดินนำคุณน็อตขึ้นไป ขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งห้องพักที่คุณน็อตพักในคืนนี้ คือห้องที่ตรงกับบันไดเลย พอไปถึงที่หน้าห้องก็เริ่มเห็นสิ่งผิดปกติเลยครับ เพราะประตูทางเข้าห้องนี้ไม่ใช่ประตูเลื่อนแบบเรียวกังโดยทั่วไปครับ ประตูเป็นแบบไม้เก่าแบบโค้ง ความแปลกไม่ได้จบอยู่เพียงแค่นั้นครับ ด้วยความที่เป็นประตูเก่า ประตูบานนี้มีรูกุญแจขนาดใหญ่ ซึ่งไซส์ของลูกกุญแจก็ไม่ใช่ไซส์ตามปกติที่เราใช้กันนะครับ เป็นไซส์ใหญ่แบบกุญแจโบราณเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยครับ ผู้ชายคนนั้นได้แนะนำกับทางคุณน็อตว่า ระหว่างกุญแจนี้เสียบไว้ที่ประตู เพื่อปิดรูนี้ไว้ เพราะถ้าไม่เสียบไว้ก็จะทำให้ด้านนอกมองเข้าไปที่ด้านในผ่านรูขนาดใหญ่นี้ได้ หลังจากที่บอกวิธีการใช้กุญแจแล้ว ผู้ชายคนนั้นก็เดินลงไปทันที ในตอนนี้คุณน็อตอยู่ในห้องเพียงลำพังครับ ภายในห้องคุณน็อตเห็นว่ามีเตียงขนาดสามฟุต เล็กๆสไตล์ญี่ปุ่น แต่เตียงนี้ไม่ได้วางปูกับพื้นซะทีเดียวนะครับ มีการยกพื้นขึ้นมานิดหน่อย ตัวพื้นเองก็ไม่ใช่พื้นไม้ เป็นลักษณะของพื้นหิน มีโคมไฟสองโคมอยู่บริเวณหัวเตียง ให้แสงไฟเพียงริบหรี่ภายในห้อง ที่หน้าเตียงมีโต๊ะน้ำชาเล็กๆครับ ใกล้กันเป็นทีวีแบบกล่องสี่เหลี่ยมยุคเก่าโบราณขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ตัวทีวีเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร เลยด้านหลังทีวีเข้าไปก็จะเป็นพื้นต่างระดับครับ ที่เดินเข้าไปแล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลย มีม่านผูกรวบไว้ทั้งสองข้าง ใกล้กันนั้นก็เป็นถังไม้ขนาดใหญ่ที่คนสามารถลงไปแช่ได้ ในตัวห้องนอนเองมีม่านครับ ที่มีหน้าต่างชักรอบแบบในสมัยปัจจุบัน ซึ่งเมื่อดูแล้วการตกแต่งของห้องนี้ไม่ใช่แบบต้นฉบับดั้งเดิมอย่างแน่นอน ตัวคุณน็อตเองในตอนนั้นไม่มีทางเลือกมากนะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ สุดท้ายก็จำเป็นต้องนอนอยู่ในห้องนี้ บรรยากาศในห้องมันดูน่ากลัวมากๆครับ คุณน็อตก็เลยเริ่มหยิบรีโมทเพื่อมาเปิดทีวี ตั้งใจว่าจะให้มีเสียงดังอยู่ในห้องบ้าง แต่หลังจากที่กดรีโมทแล้วทีวีมันก็เปิดไม่ติดครับ ตอนนั้นตัวเองก็เลยมองเข้าไปในห้องน้ำก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยอยากจะอาบน้ำสักหน่อยดีกว่า พอเข้าไปถึงก็พบว่าน้ำในถังไม้ขนาดใหญ่นั้นค่อนข้างจะร้อนเลยครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นน้ำที่ถูกสูบมาจากลำธารร้อน คุณน็อตก็เลยคิดว่าตัวเองจะนั่งเล่นก่อนสักพักหนึ่งแล้วกัน รอให้น้ำอุ่นกว่านี้สักหน่อยแล้วค่อยไปอาบ ในระหว่างนั้นคุณน็อตก็หยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาครับ เพื่อเช็คดูว่าภาพไหนที่ตัวเองไม่ได้ใช้งาน ก็กะว่าจะลบทิ้งออกไปบ้าง จะได้เหลือพื้นที่ไว้สำหรับการถ่ายรูปในวันต่อไป ระหว่างที่นั่งอยู่บนเตียงนั่งดูรูปอยู่สักพัก ปรากฏว่ามีเสียงเสียงหนึ่งครับ ดังขึ้นในห้อง กริ๊ง คุณน็อตหันไปตามเสียงนั้น และพบว่ากุญแจที่เสียบปิดรูที่ประตู ตอนนี้ได้ร่วงหล่นลงมาครับ คุณน็อตก็เลยวางกล้อง แล้วก็เดินไปยังประตู ในใจตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นซาโต้ ซาโต้มาแกล้งอย่างแน่นอน ก็เลยยังไม่เสียบกุญแจกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ คุณน็อตนั่งลงแล้วก็มองผ่านรูกุญแจออกไป ด้วยความที่รูกุญแจนี้ขนาดไม่ได้ใหญ่มากมายสักเท่าไหร่ครับ ทำให้มุมมองการเห็นก็ค่อนข้างจะแคบ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ก็เป็นเพียงภาพบันไดแค่นิดหน่อยเท่านั้นครับ ส่วนต่างๆภายนอกมืดสนิท เพราะว่าแสงไฟที่อยู่หน้าห้องตอนนี้ไม่ค่อยสว่างมากสักเท่าไหร่ เมื่อไม่เห็นมีอะไรที่ผิดปกติ คุณน็อตก็ไม่ได้คิดอะไรครับ เอากุญแจเสียบไว้ที่เดิม แล้วก็เดินไปที่หน้าต่างภายในห้อง รูดม่านปิด แล้วก็กลับมานั่งลงบนเตียง ดูรูปในกล้องต่อ แต่หลังจากนั้นยังไม่ทันได้ดูรูปอะไรเลยครับ กริ๊ง เสียงกุญแจที่หน้าประตูดังขึ้นมาอีกครั้ง คุณน็อตคิดในใจได้เพียงอย่างเดียวว่า มีคนแกล้งอย่างแน่นอน ก็เลยลุกแล้วก็เดินไปที่ประตู จากนั้นก็ก้มลงไปมองที่ช่องนั้นอีกครั้งครับ แต่คุณน็อตก็ต้องสะดุ้งสุดตัวจนหงายหลังออกมา เพราะตอนนี้สิ่งที่เห็นผ่านช่องนั้น คือมีดวงตาครับมองจ้องเข้ามาในห้อง ทั้งคู่เนี่ยสบตากันเต็มๆ ในระหว่างที่ตกใจอยู่นั้น ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำลูกกุญแจกระเด็นหายไปตรงไหนครับ สิ่งแรกที่คิดได้ก็คือต้องหาอะไรมาปิดรูไว้ก่อน คุณน็อตก็เลยรีบคว้าผ้าขนหนูมาคลุมตรงลูกบิดไว้ ในตอนนั้นตัวเองพยายามตั้งสตินะครับ และคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเจออยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ แต่ก็คิดได้เพียงแค่อย่างเดียวครับ ว่าต้องมีใครมาแกล้งอย่างแน่นอน และด้วยความเงียบในตอนนั้น คุณน็อตนึกออกเพียงอย่างเดียวว่า ต้องเปิดทีวี ต้องเปิดทีวีให้มีเสียงให้ได้ อย่างน้อยจะได้มีเสียงอะไรสักอย่างเป็นเพื่อนบ้าง คุณน็อตก็เลยรีบหันหลัง รีบคลานจากประตูตรงไปที่ทีวีครับ พยายามสำรวจตามปุ่มต่างๆบนตัวเครื่อง ว่ามันมีอะไรที่ตัวเองมองข้ามไปหรือเปล่า ระหว่างที่สำรวจทีวีอยู่นั้น บังเอิญว่าสายตาได้ชำเลืองเข้าไปในห้องน้ำครับ ในจังหวะนั้นเอง คุณน็อตก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะตอนนี้สายตาของตัวเองได้มองเห็นว่า มีมือมือหนึ่งครับกำลังเอื้อมขึ้นมาจากในถัง มาแตะที่ขอบ เหมือนว่ามีคนกำลังจะปีนขึ้นมาจากในถังเลย เมื่อเห็นแบบนั้นคุณน็อตรีบกระโดดกลับไปนั่งบนเตียงครับ พยายามคิดว่าตัวเองควรจะทำยังไงดี ด้านในห้องน้ำก็มีผี ส่วนข้างนอกก็มีลูกตาปริศนา แต่ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้น คุณน็อตมองตามเสียงนั้นไปครับ และพบว่าม่านที่ปิดอยู่เริ่มขยับ ม่านนั้นค่อยๆสะบัดไปมา และทำท่าเหมือนกำลังจะเปิดออก คุณน็อตเริ่มอยู่ไม่ได้แล้วครับคราวนี้ ตั้งใจว่าอยากจะออกจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด คุณน็อตก็เลยพุ่งตัวไปบนพื้น พยายามคลำหากุญแจ และก็โชคดีครับ คลำหาอยู่ไม่นานคุณน็อตก็เจอกับกุญแจ แต่ปัญหาก็คือว่าทางที่จะไปที่ประตูนั้นจะต้องผ่านหน้าห้องน้ำครับ คุณน็อตคิดอะไรไม่ออก กลัวว่าถ้าเกิดเดินผ่านหน้าห้องน้ำแล้ว เห็นอะไรที่อยู่ด้านในเข้าคงไม่ดีแน่ๆ ในตอนนั้นก็เลยคว้าเสื้อคลุมอาบน้ำครับ มาคลุมหัวตัวเองไว้ ตั้งใจว่าใช้เพื่อบังสายตาตัวเอง จะได้ไม่มองเข้าไปที่ด้านในห้องน้ำ แต่ตอนที่เดินผ่านอยู่มันก็ยังอดอยากรู้ไม่ได้ครับ คุณน็อตค่อยๆชำเลืองมองเข้าไปที่ด้านในห้องน้ำ แต่ด้านในว่างเปล่าไม่พบเจออะไรที่น่ากลัว เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วคุณน็อตก็รีบตรงดิ่งไปที่ประตูเลยครับ ข่มความกลัวแล้วก็มองผ่านรูกุญแจนั้นออกไปอีกครั้ง ดวงตานั้นไม่อยู่แล้วครับ ภาพตรงหน้าตอนนี้มีเพียงแค่บันไดเท่านั้น ในตอนนั้นยอมรับเลยนะครับว่าค่อนข้างจะโล่งใจขึ้นพอสมควร แต่ความสบายใจนั้นมันอยู่ได้ไม่นานครับ อยู่ๆคุณน็อตก็มองเห็นอะไรบางอย่าง สิ่งที่เห็นนั้นทำให้ขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ คุณน็อตเห็นผู้หญิงชุดขาว ผมสีดำ เธอกำลังคลานขึ้นบันไดมา เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วคุณน็อตทำอะไรไม่ถูกหนักกว่าเดิมอีก ทำได้แค่เพียงกระโดดกลับมาบนเตียง คุมโปง ไม่รู้จะทำยังไงดี จะสวดมนต์แต่ก็ไม่รู้ว่าผีญี่ปุ่นจะเข้าใจหรือเปล่า จากนั้นไม่นานก็มีแสงวาบขึ้นมาในห้องเลยครับ พร้อมกับเสียงทีวีเนี่ยดังขึ้นมา คุณน็อตงงครับ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ก็เลยพยายามค่อยๆเปิดผ้าขึ้นมาดู เมื่อเปิดผ้าออกมาแล้วก็พบว่าทีวีเปิดอยู่ครับ แต่คุณน็อตยังไม่ทันได้หันไปมองตรงอื่นเลย อยู่ดีๆทีวีก็ดับลงทันที เงาสะท้อนของกระจกทีวีนั้นทำให้คุณน็อตเห็นเด็กสองคนกำลังนั่งอยู่ที่ด้านข้างของตัวเองในตอนนี้ จากนั้นคุณน็อตก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย คุณน็อตมารู้สึกตัวอีกทีในตอนเช้าครับ และพบว่าซาโต้สั่งเนี่ยมาปลุก ซาโต้เอาแต่พูดว่าคุณน็อตเนี่ยเก่งมากนะ ปกติแล้วสองชั่วโมงก็ไม่น่าจะมีใครอยู่ได้แล้ว คุณน็อตเนี่ยเก่งจริงๆ ตัวซาโต้เองไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ นั่งรออยู่ในรถที่ด้านล่าง คิดว่าคุณน็อตเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ได้ สองชั่วโมงก็น่าจะออกมาแล้ว แต่ที่ไหนได้อยู่ถึงเช้าเลย เก่งมากๆนะเนี่ย ตัวคุณน็อตเองก็ยังงงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าซาโต้ซังแกล้งอย่างแน่นอน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ลงมาจากห้องพักและได้มาพบกับคุณลุงคนเดิมครับ คุณลุงเล่าให้ฟังว่าโรงแรมแห่งนี้แท้จริงแล้วเป็นบ้านเก่าของบรรพบุรุษของตัวเอง บ้านหลังนี้มีอายุเก่ามากกว่าร้อยปีเลยนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เองมีเทพที่คอยคุ้มครองอยู่ เป็นเทพเด็กสองคนครับ จะคอยดูแลลูกค้าและคนที่มาพัก แต่ว่าคุณลุงเนี่ยแปลกใจมากๆนะครับ เพราะสิ่งที่คุณน็อตได้พบเจอนั้น คุณลุงเองเรียกว่าผีหิมะครับ ผีตนนี้จะเป็นผีผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนสีขาว ซึ่งจะคอยมาทำร้ายนักท่องเที่ยว ผีตนนี้มักจะออกมาทำร้ายนักท่องเที่ยวในช่วงที่มีหิมะตกครับ คุณลุงบอกว่าที่คุณน็อตรอดมาได้ ก็เพราะว่าเทพที่เป็นเด็กสองคนที่คุณน็อตเห็นนั้น เขามาช่วยไว้ เพราะว่าตามปกติแล้ว ม่านในห้องนั้นจะถูกเปิดไว้ตลอดครับ เทพทั้งสองคนที่เป็นเด็กจะไปยืนอยู่ตรงบริเวณนั้น ตรงบริเวณหน้ากระจก เพื่อคอยสังเกตและไล่ผีผู้หญิงไม่ให้เข้ามาทำร้ายแขกของโรงแรม แต่บังเอิญว่าคุณน็อตได้ไปปิดม่านนั้นทำให้เจอเรื่องราวทั้งหมดขึ้นครับ และนั่นก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตัวคุณน็อตได้พบเจอในโรงแรมเก่าแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น โรงแรมเรียวกังในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโรงแรมที่ให้ความรู้สึกที่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ผมเองคิดว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็อยากจะไปลองพักดูบ้าง น่าจะให้บรรยากาศที่ดูคลาสสิกมากๆเลยล่ะครับ แต่ว่าโรงแรมแบบนี้ด้วยความที่มันเก่า มันก็อาจจะมีของแถมด้วย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ